สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์ม สวัสดียามเย็นๆไปทุกพื้นที่ทุกกลุ่มเพื่อน สมาชิกชาวเกษตรทุกท่านที่กำลังรับชมทาง YouTube ในขณะนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็พามาดูข้าวกข 95 หรือดกเจ้าพระยานะครับผมกข 95 ดกเจ้าพระยา ในช่วง กำลังเป็นทุ่งรวงสีทองนะครับผมก็ นับ รอเวลา จะเก็บเกี่ยวนะครับผมตอนนี้ก็อายุ 92 93 วันครับ <coughs> ดกเจ้าพระยากข 95สม คำล่ำลือนะครับผม ต้นใหญ่ใบหนาต้นแข็งแรง รวงใหญ่รวงยาว นะครับผมวันนี้ก็ พามาดูอีกคลิปหนึ่ง พามาพูดมาคุยกันด้วยใน ช่วงนี้นะครับผมในช่วงที่รอเวลาเก็บเกี่ยวนะครับก็ วันนี้ก็น่าจะเข้าได้อายุ93 วันกข 95 หรือดกเจ้าพระยาอายุเก็บเกี่ยวใน อายุเก็บเกี่ยวในช่วงเก็บเกี่ยว 95 วันถึง 100 วันนะครับผมก็อันนี้ก็ อยู่แต่ตามสภาพ อากาศด้วยนะครับถ้าอากาศอย่างไม่เข้าสู่ช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็ น่าจะเก็บเกี่ยวตามอายุ 95 วัน ไม่ก็ถึง100 วันนะครับผม พามาดูพามาพูดคุยกันนะครับผม ก่อนจะได้เก็บเกี่ยวก็วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับผมก็ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นวันเสาร์ที่ 2 อาทิตย์ที่ 3 นี่แหละครับผม ไม่เสาร์ก็อาทิตย์นี้นะครับผม จริงๆก็ว่า จะไล่เก็บเกี่ยวเลยก็ได้นะครับผมแต่ก็ยังเป็นบางจุดก็ยังพอยังมองเห็น เขียวๆอยู่หน่อยนะครับก็เลย ปล่อยสักหน่อย นะครับผมก็พามาดูพามาพูดคุยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ช่วงนี้รอบนี้แทบไม่ค่อยมีเวลานะครับผมได้บำรุงในรอบสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน ครับผมฮอร์โมนหรือ พวก ที่ ป้องกันเมล็ดด่างนะครับผม ก็ไม่ทัน ก็หมดที่ยุ่งๆทำบ้านในที่สวนด้วยนะครับผม ก็ เลิกงานประจำมาก็ลุยงานที่สวนต่อแทบจะไม่ได้มีเวลามาดู ข้าว กันเลยนะครับผมก็ มาดูอีกทีก็ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนะครับผมก็ เลยปล่อยเลยนะครับผมก็ เม็ดด่างก็ มีบ้างนะครับผมก็ ไม่เชิงมาก ในบิ่งล่างนี้นะครับ พอบิ่งล่างในรอบ ท้ายก็ได้ผสมไป พ่นพร้อมกับ ช่วง ฮอร์โมนรับท้องนะครับผม แต่บิ่งบนนี้ก็จะ ไม่ได้ฉีดก็อาจจะ มี เม็ดลายเม็ดด่างเยอะนะครับ ก็ปัญหาช่วงนี้ที่เจอ จริงๆก็ดูตามสายตาก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับผม แต่ก็อยากรอสักหน่อย นะครับก็ไม่แน่ใจด้วยช่วงนี้ก็ เห็นพายุดูตามกรมอุตุแจ้งก็ พายุ แนบข้างของประเทศไทยเลยนะครับทั้งสองฝั่ง ก็ไม่แน่ใจว่า ทางภาคเหนือเราโซน อย่างพิษณุโลกก็ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับผม จะเจอด้วยหรือเปล่านะครับผมถ้าเจอในช่วง 2-3 วันนี้ก็ น่าจะมีปัญหากับการเก็บเกี่ยวแน่นะครับผม พอที่รอบที่ผ่านมาก็เจอพายุหลายลูก แต่ก็ในโซน แถวรอบๆเมือง ในเมืองไม่ค่อยจะ โดนมากสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากก็จะอยู่รอบแถวอำเภอนอกๆอำเภอวังทอง อย่างเงี้ยอำเภอวัดโบสถ์อย่างเงี้ยนะครับผมก็ จะ โดนไปรอบข้างๆรอบหลายรอบที่ผ่านมาพายุก็ ลมแรงลมแรงจริงครับผม ก็หลายท่านก็บ่นเลยข้าวที่ปลูกรุ่นเดียวกับผม ลาบไปกับพื้นเลยบอกเจอลม คือคนละสายพันธุ์นะครับส่วนของผม95ก็หอ95ดกเจ้าพระยานี่แข็งแรง แทบจะไม่มีอาการเลยนะครับเจอลมแรงๆจริงแรง ลมแรงมากนะครับก็จะมีบางโซนที่มันอยู่ใต้ต้น ไม้อย่างนั้นที่ต้นมันใหญ่มันหนา ก็ ต้นกาเขาเรียกสมบูรณ์เนาะมันก็ อาจจะโน้มไปหน่อย นะครับผมก็ ไม่มีปัญหามากนะครับกับเรื่องฝนฟ้าอากาศที่ผ่านมา กับ 95 ดกเจ้าพระยากข95 ดกเจ้าพระยา ก็ เป็นรอบเป็นครั้งแรกนะครับที่ลง สมชื่อครับดกเจ้าพระยา ต้นใหญ่ใบหนา แล้วก็ รวงยาวรวงใหญ่ก็รอ รุ้นในช่วงผลผลิตช่วงเก็บเกี่ยวนะครับนะเสาร์อาทิตย์นี้ครับผม วันที่2ที่3ที่จะถึงนี้นะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ ภาวนานะครับผมก็รอลุ้นฝนฟ้า ลมพายุที่จะเข้ามารอบ นี้นะครับผมว่าจะจังกันหลายพื้นที่ไหม หรือจะจังกันทุกภาคไหม นะครับผมอันนี้ก็เป็นร่องรอย <laughs> อาทิตย์ที่แล้วช่วง มีควายหลุดมาคอกหนึ่ง 5-6 ตัวเละหมดเลยครับผม นะไม่รู้จะทำไงเจ้าของก็ไม่มาพูดคุย นะก็ปล่อยไปผ่านไปแล้วเนาะ ก็ช่วงนี้ปัญหาหลักๆคือ นกนะครับผมปัญหาหลักๆคือนกเลยครับ นกลงกินเยอะเลยนะครับก็ทุกปีเนาะ ดู เมล็ดก็โอเคอยู่นะครับผมกับ95กข95ดกเจ้าพระยา แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ เต็ม 100% ในรอบนี้นะครับแรกเนาะแทบไม่มีเวลา บำรุงในรอบสุดท้ายเลย จริงๆก็รอบสุดท้ายกะว่าจะ ลงฮอร์โมนด้วยอะไรด้วยจริงๆก็ลงฮอร์โมนของทีบอมอยู่นะครับผม ก็ลงไป3รอบวัดรอบที่4ว่าจะลงไม่ทัน ข้าวเริ่มเหลืองก่อนนะครับก็ มัวแต่ยุ่งทำบ้านด้วย นี่ครับอย่าง ในโซนที่ สมบูรณ์แบบก็ รวงใหญ่ต้นใหญ่รวงหนา รวงใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับรวงใหญ่หนา ต้องรอลุ้นนะครับผมว่าผลผลิต จะได้อย่างที่เรา ตั้งใจไว้ไหมเพราะเขาบอกว่า คือ 95 นี่คือน้ำหนักดีนะครับ ตามที่เพื่อนๆในกลุ่มเขาทำกันนะครับผมหลายช่องทำกัน นี่นะครับผมปัญหา <laughs> อย่างเนี้ยโอ้โหแทบจะไม่มีข้าวนะครับต้นโซนนี้สมบูรณ์มากครับสมบูรณ์ แทบไม่เห็น เห็นแต่รวงข้าวนะครับผม แทบไม่เห็นเม็ดข้าวเลยนกเล่นนะครับผม จริงก็ไม่มีเวลาคอยจะ ดูด้วยนะครับผม แต่ปกติ โซนนี้คือช่วงเวลานี้คือจะเป็นนาของผมที่เดียว ที่ยัง ไม่ได้เก็บเกี่ยว นะครับผมพอ รุ่นที่แล้วคือเนื่องจากเขาเปิดน้ำชลประทานเขาเปิดน้ำให้ก็ เขาก็เก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้วนะครับผมก็รอลงหน้าปีต่อ ตรงนั้นก็ เป็นเราลงกข9ไอ้85กันเนาะ ผมลงตามหลังเขาประมาณ1 เดือนเกือบเดือนนะครับ ก็ เลยตรงโซนนี้ก็มีผมคนเดียว สนุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหนู <laughs> แล้วก็ รอลุ้นนะครับผมก็จริงๆก็อยากจะเก็บเกี่ยวเลย แต่ก็ยังเนี่ยอย่างมุมๆเนี้ยก็เริ่มไม่ยังเขียว พอยังไม่เหลืองเต็มที่ครับผมสัก 2-3 วันก็พอดี เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะพอดีครับผม ครับผม นี่ก็ ร่องรอย ควายหลุดมาวันนั้นนะครับผมก็เป็นที่หลับที่นอนมาเลย <laughs> นอนเลย ครับผมก็นั่นแหละครับร่องรอย เป็น ทางรถลงเลย เหมือนทางรถลงเลยนะ ครับไงก็ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมวันนี้ก็มีเวลาได้พามาดู ข้าวกข95หรือดกเจ้าพระยาในช่วงอายุ 90 อายุ 93 วันนะครับ 93 วัน ในช่วงรอเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็น่าจะ 2-3 วันนะครับถ้ามีเวลานะครับผมถ้าไม่ผิดพลาดในเรื่องฝนฟ้าอากาศเข้ามานะครับผมก็น่าจะได้ เก็บเกี่ยวในวันที่เสาร์ที่3ที่2อาทิตย์ที่3นี่แหละครับผม ถ้าว่า ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมถ้าในช่วงวันที่3วันอาทิตย์ที่3ได้เก็บเกี่ยวเดี๋ยวผมจะถ่าย ตรงวันหยุดผมด้วยนะแล้วผมก็จะ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งในช่วงสุดท้ายช่วงเก็บเกี่ยวว่าผลผลิตจะได้ตามที่เรา วาด หวังไว้ไหมตามที่ หลายช่องเขาทำกันกับ 95 ดกเจ้าพระยา นะครับผมครับก็ฝากไปด้วยคลิปนี้ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มเดี๋ยวคลิปหน้า ถ้ามี เวลาหรือตรงกันกับ รถเกี่ยวตรงกันกับวันหยุดถ้าไม่มีปัญหากันเรื่องฝนฟ้าอากาศเข้ามาก็ จะถ่ายทำให้ดู นะครับผม ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ก็ช่องบ้านสวนพอเพียงสุภาพฟาร์มนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ